โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากคลิปก่อนทุกคน <laughs> เจ้าตัวที่ให้ XP ที่คลั่งที่สุดในเกมณตอนนี้ ก็ยังคลั่งอยู่ ยังไม่หยุดเลเวลคาปิบาร่านะครับ 100 แล้วครับ <laughs> ใช้เวลานะครับ ไม่ถึง 10 นาทีนะทุกคนผมนับประมาณ 18 นาที 19 นาทีนะ เต็มครับ เรียบร้อย วัด <laughs> ซึ่ง topic ในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนะครับ จะมารีหาเจ้าคาปิบาร่านะครับ ซึ่งผมเนี่ยต้องการเจ้าคาปิบาร่านะครับติด golden ทั้งสวนนะครับ ในคลิปนี้ไม่รู้นะครับว่าจะติดได้หรือเปล่าแต่ว่าฟาร์มเลเวลจากเลเวล1เนี่ยไปเลเวล50เนี่ยตอนนี้ 3 นาทีครับ <laughs> นะครับเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นนะครับเจ้าคาปิบาร่าก็เวล50 <laughs> พร้อมเข้าไปอยู่ในโถน้ำเขียวนะครับ ตลอดเวลาบอกเลยว่าคลั่งมากเวลานะครับจำกัดก็คือพรุ่งนี้น่าจะ nerf นะทุกคนรีบทำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ตัวที่เป็น golden ก็กดล็อกไว้ก่อนนะ โอเค golden มีอยู่ 2 ตัวนะครับ คลิปนี้เนี่ยไม่หวัง rainbow นะครับ เดี๋ยว rainbow เนี่ยสักคืนหนึ่งนะครับ คืนนี้น่าจะเล่นยันเช้าเลยนะครับ หา rainbow ทั้งสวนเพราะว่าถ้าเจ้าตัวนี้โดน nerf แล้วเนี่ยคาปิบาร่ายักษ์ก็ยังจะเก่งนะทุกคนผมว่านะครับแล้วก็เก็บสะสมไว้ก็ดีนะครับอ่ะไปตัวแรกนะครับ ก็ใช้ Robux ผมคิดว่านะ สัก 20,000 Robux ในการใช้สคริปต์เนี่ยน่าจะพอมั้ง <laughs> ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้มีอยู่ 6,000 Robux นะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวเติมเพิ่มเนี่ย shiny โอ้ อะเอา shiny เวลหนึ่งเวลหนึ่งเมื่อกี้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเอาไปปล่อย ปล่อยต่อแล้วเอาเลเวล100มาสิอันนี้คือระดับ mega เลยนะทุกคนใหญ่แบบทั้งสวนอะ <laughs> แต่ว่าเราไม่พอใจอ่ะดูเลเวล1ตอนนี้ผมเลเวล17แล้วครับ ครับผมครับ <laughs> ไม่ถึง 20 วิอ่ะโอเคอ่ะตุ้มตุ้มอีกไหมอ้าว bug แล้วนี่นี่นี่มีโอกาสเป็น bug แบบนี้ด้วยนะ ready แต่ว่าอันนี้ไม่ขึ้นนะครับ EXP ไม่ขึ้นอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องวิธีแก้ bug ตรงนี้เนี่ยก็คือง่ายๆ ยกเขาขึ้นมือมานะครับ แล้วก็ปล่อยใหม่นะครับ โอเคเรียบร้อย ตัวที่ 2 เมื่อกี้ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ได้อะไรครับรอบนี้รัวๆนะทุกคนวนแบบเนี้ยวนแบบรัวมากๆ โอ้โหวินดี้ครับ โอ้ไม่ต้องการเลยวินดี้ไม่เอานะอ่ะยัดเข้าไปต่อ <laughs> ยัดเข้าไปต่อเนี่ยวนแบบเนี้ยซึ่งเลเวลล่าสุดก็ครับผม 23 แล้วครับ แป๊บเดียวไม่เกิน 3 นาทีนะครับไม่เกิน 3 นาทีแน่นอนนะครับเวล 50 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวที่ 3อ่ะตัวที่ 3 วนแบบเนี้ยอ่ะดูความขี้โกง ทุกคนว่าขี้โกงไหม <laughs> ขี้โกงมาก ขอแค่ทุกคนนะครับมี Robux นะครับในการ skip เล็กน้อยนะครับ ก็วนแบบเนี้ยวนไปได้เรื่อยๆ <laughs> นี่ทุกคนถ้ามีแบบ เจ้า octopus ยักษ์เนี่ยก็โหโหดกว่านี้อีกนะเขาจะก๊อปปี้แบบเหมือนมีอยู่ 2 ตัวทุกคน แต่ว่า octopus ยักษ์เนี่ยหาไม่ได้เลยนะครับ หายากมากๆแล้วก็แพงแบบสุดๆอ่ะเพิ่มเสียงขึ้นมาหน่อยนะครับ เพิ่มความเร้าใจ อันนี้เป็น iron skin ครับ ไม่ต้องการนะครับอ่ะไปต่อไปต่อนะครับ ประมาณ 200 Robux เรียบร้อยไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เกลือจะจัด แต่ไม่เป็นไร เราต้องการแค่ golden เท่านั้น golden golden โอ้โห ไม่ใช่ golden ครับ ใส่อะใส่ได้ไม่ยั้งอะทุกคน <laughs> ใส่ได้เรื่อยๆอะทุกคนคลิปนี้ต้องเป็น golden ทั้งสวนเท่านั้นนะครับ ทั้งสวนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ golden ไม่ได้ rainbow ก็ดีไม่มีเลยครับ โอ้ย <laughs> เซตแรกจบแล้วนะ5ตัวแรกจบแล้วเนี่ยไปฟาร์มเลเวลต่อ น่าจะไม่นานมากนะทุกคนประมาณสัก 10 นาทีนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวเลเวล 50 เนี่ย ใช่ไหมตัวนี้ 30 แล้วครับ ตัวนี้ 22นะตุ้ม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 ครับ ตุ้ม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 ทุกคนดู <laughs> ตุ้ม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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เขาบางตัวเนี่ยได้เจ้าพวกที่แบบมี Windy อะทุกคน Windy เนี่ยเขาลด cooldown ของเจ้า Windy ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ เจ้าดิพอซอรัสเนี่ย คือเจ้าตัวนี้ไม่ได้เลเวลนะเมื่อกี้อะทุกคนอาจจะงงๆนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ เขาจะบอกว่าให้ EXP นะครับ 18 ตัวนะครับ โดยประมาณ แล้วก็เมื่อกี้เห็นไหมมี cooldown ครับ มีลด cooldown ให้ตัวหนึ่ง โอ้ แสดงว่าถ้าคาปิบาร่าเราเนี่ย ติด Windy ติด Frozen เนี่ย จะยากกว่าเดิม จะฟาร์มเลเวลยากกว่าเดิมเล็กน้อย โอ้โห <laughs> แบบนี้ไม่ดีนะเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาของ เจ้าตัวโกงตอนนี้นะครับ ที่ระเบิดระเบ้อเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับดีโลดีโลผมเรียกว่าดีโลแล้วกัน ไม่ใช่ปัญหาแน่นอน <laughs> ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน 20 นาทีทุกคนเดี๋ยวรอเซตนี้นะครับ ติดเวล 50 ไม่หมด เดี๋ยวผมจับเวลาเลยแล้วกันนะ ตอนนี้บ่าย 3อ่ะโดยประมาณนะครับ ดูสิจะเวล 50 ทั้งหมดเนี่ยอีกกี่นาทีนะครับเดี๋ยวเจอกัน สักครู่หนึ่งเนี่ยเวล 17 หมดแล้ว see you ครับโอเคครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ 18 นาทีนะ โดยประมาณก็คือตัวละ 3 นาทีนะครับ ก็ตามคำนวณนะทุกคนเห็นไหม <laughs> เวลเกือบ 50 หมดแล้ว ถือว่าโหดมากๆนะ แบบ 10 นาทีกว่าๆ18 นาทีเนี่ย เวลเกือบจะ 50 หมดแล้วอะแล้วก็วนอย่างเงี้ยวนไปวนมาเนี่ยโอ้โห โอ้โห ผมว่านะ rainbow ทั้งสวนเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็คือแบบยากมากๆนะครับ ถ้าจะให้ติด rainbow เนี่ยอ่ะตัวนี้มา ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ ดู ยากนะยากนะ ค่อนข้างยากเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าก็ไม่น่าใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าจะให้ติดทั้งสวน อันนี้ผมมีแผนที่จะเปลี่ยน T-Rex ของผมด้วยนะ T-Rex ยักษ์นะครับ ผมอยากให้อันเนี้ยเขาติด rainbow ทุกคนนะครับอ่ะอาจจะต้องรีนะครับเจ้าตัว T-Rex เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับรี T-Rex อย่างเดียวนะครับ จนกว่าจะติด rainbow Mega ก็ดีนะครับ ทุกคนเนี่ยตัวใหญ่ดี แต่ว่าไม่เพิ่มความสามารถอะไรเลยนะครับ ก็ ก็นะก็เท่ดีนะครับแต่ว่า พูดยากอ่ะเอางี้ดีกว่าทุกคนคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ T-Rex นะครับผมควรจะติด Rainbow หรือว่า Mega ดีเดี๋ยวผมทิ้งให้ดีเบตกันนะครับให้คุยกันว่าอยากให้เป็น Rainbow หรือว่า Mega มากกว่านะครับแต่ว่าในใจคืออยากให้เป็น Rainbow นะ เพราะว่าความสามารถเทพดีประมาณนี้ไหนๆ bug ก็มีแล้วนะ <laughs> ไหนๆ bug ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้นะครับ bug EXP เนี่ยก็เสียดายนะครับจังหวะดีๆแบบนี้ไม่มีจังหวะไหนควรทำ Rainbow มากกว่านี้แล้วนะพรุ่งนี้ก็โดนแก้แล้ว คลิปอาจจะยาวๆหน่อยนะเพราะว่าน่าจะนานนะครับ น่าจะนานเลยคาปิบาร่าการที่จะเป็น Rainbow เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายตอนนี้ได้ยังโอเคอีกสักครู่หนึ่งโอเคมาตัวที่2โอ้ตัวนี้เป็น iron skin ด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรไปครับไม่ใช่ประเด็นนะครับเราต้องการ Rainbow ไม่ก็ golden เท่านั้นอ้าวทำไม skip ไม่ได้อ่ะนึกว่าจะโดนแบนแล้วเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งโอเค skip ได้ยังอ๋อได้แล้วเมื่อกี้ bug ครับอีกตัวไปต่อเรื่อยๆ ตุ้ม โอ้เขียวๆไม่ใช่ครับ invert ยังธรรมดานะครับโอเคตัว <laughs> เนี่ยวนกันไปวนกันมาทุกคนเนี่ยได้มาอีกตัวแล้วนะครับแบบไม่ต้องตัดต่อเลย easy มากๆไปอีกครับน่าจะ500 Robux แล้วคร่าวๆโอ้โหไม่มาเลยครับ shiny ครับรอบนี้ โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มาไหมเวล50เลยเรียบร้อยโอ้โหพุ่งกระฉูดกระฉาดนะครับ เรียกได้ว่าใช้ skill ดีหนึ่งนี้คือพุ่งกระฉูดกระฉาดอันนี้คือ 6,000 Robux แรกนะดูซิจะมาสักตัวไหมนะครับ 6,000 Robux เติมมาขนาดนี้แล้วต้องมาบ้างแล้วแหละ อ๋อได้อะไรไตนี่ <laughs> เหลือตัวแค่นี้ละ น้องไตนี่โอเคครับเรียบร้อยตอนนี้ก็เวล50นะครับอ่ะมาเพิ่มเติมตัวที่เท่าไรไม่รู้ ตัวที่เท่าไรไม่รู้ แต่มาได้ไหม golden rainbow หรืออะไรก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ของซ้ำ ไม่ซ้ำจริงด้วย frozen เลย ไม่เอาสิเอาอันอื่นเอาอันอื่น frozen ทำให้ cooldown ฟาร์ม XP ยากขึ้นด้วยเนี่ยโอ้แย่เลยตัวนี้ golden golden โอ้โหไม่มาเลยอ่ะทุกคนดู โอ้โห ยากอะเนี่ยไม่เป็นไรชิลชิลชิลครับทุกคนชิลชิลโอเคอีก2ตัวมาใช้ขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ใช้ bug แบบ EXP คลั่งขนาดนี้แล้วนะก็ยังยากนะครับทุกคน แล้วก็มีเจ้าไตนี่นะครับที่ทุกคนสงสัยแต่ใส่เข้าไปซ้ำอีกทีได้ไหมใช่ไหมเดี๋ยวลองใส่ให้ดู โอ้โหได้แต่ของแบบง่ายๆอ่ะ คืออัตราก็ได้ 6% นะทุกคนมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ ไม่น่าจะยากขนาดนี้สิ มาได้แล้วมาได้แล้วอันอื่นก็ได้อะไรก็ได้โอ้โหมาแล้วครับ ครับผมอ้าวแล้วทำไมไม่เป็น rainbow <laughs> ต้องให้บ่นนะครับนี่ครับนี่คือน้องไตนี่นะครับไตนี่เป็น rainbow <laughs> ทำไมแสงมันไม่มีเลยอะปกติต้องมีแสงอ๋อนี่ไง <laughs> มาแล้วครับอ่ะ rainbow นะครับ rainbow <laughs> ลิ้นเปรี้ยลิ้นพันกันเลยโอ้มาแล้วครับ1ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก4ตัวนะครับ rainbow หวานฉ่ำหวานเจี๊ยบเลยนะครับ โอเคไปต่อโอเค ได้อีกตัวหนึ่งโอเค มาครับตัวนี้เป็นไง อะไรอ่ะ โอ้วินดี้ครับ เอาโอเคได้มาอีกตัวครับ51 50มาครับใส่เข้าไป จุดุงจุดุง เสียงเครื่อง โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าตุ้ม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  บัมเป็นไงวินดี้ครับโอ้ golden ยังไม่มาเลยนะ golden อยู่ไหน เดี๋ยวนะ golden มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ วินดี้กับ golden เนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ดิ golden ไม่มาเลยครับทุกคน โอ้ได้อะไรไทนี่มาโอ้ ได้ตัวเล็กมา โอ้ โอเคได้มาอีกตัวอ๋อนี่ rainbow นี่ rainbow เย็นเย็น <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะ rainbow ก็ใส่ไปต่อเนาะโอเคถ้าเก็บ rainbow มากดหัวใจให้แล้วขอบคุณครับโอเคจะได้แบบไม่หลงนะครับโอเคครับตอนนี้เวล50แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งส่วนเวล60นี่คือน้อง rainbow นะครับได้ตัวดีที่สุดมาแล้วดีกว่า Ascendant ด้วยนะ Ascent สิใช่ไหม นะครับดีกว่าด้วยเพราะว่า Ascent เนี่ยเอาไว้ติดสลับแบบตัวที่ไม่ได้ใช้งานจะดีกว่านะครับ ไปต่อชุบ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 โอเสียงหาย <laughs> มาอีกตัวครับ <laughs> มาอีกตัว <laughs> โอ้โห golden ผมหายไปไหนเนี่ยทำไม rainbow เต็มสวนเลยโอ้ โอ้ rainbow เต็มสวนหวานเจี๊ยบเลยครับทุกคนเหลืออีกกี่ตัวเหลืออีก1แล้วก็2ตัวครับ3ตัวสิเนาะเหลืออีก3ตัวครับโอเคไปต่อโอ้ในวันที่มืดมนขนาดนี้นะครับก็มาอีกตัวนึงนะครับน้องไตนี่อ๋อ2ตัวด้วยน้องวินดี้อาปายอาปาย โอ้ยนี่ rainbow นี่ rainbow <laughs> เกือบใส่ผิดอะไรเนี่ยวินดี้วินดี้โอ้โหนอนน้อยนอนน้อยโทษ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 โอเคโอเคไปไป เสียงเงียบเงียบกริบเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยอาจจะดีขึ้นนะครับนี่อันนี้ภาพจำเดิมนะครับน้องไตนี่นะครับน้องไตนี่ต้องเป็น rainbow ใช่ไหมขอ golden นะครับรอบนี้ไม่ขอเยอะนะขอแบบ golden สบายๆนะครับฝนตกแบบนี้ชิวๆนะครับ เอา shiny มาเลย <laughs> มาฟาร์มต่อฟาร์มต่ออีกนิดเดียวนะครับโอเคตอนนี้มาอีก2ตัวครับเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของ rare ๆนะครับรู้สึกว่าจะมี bug ใหม่ด้วย <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหาของยากๆก่อนเดี๋ยวค่อยสุดจะทนกับคนอย่างเธอก่อนแล้วกัน เริ่มไม่ทนละ <laughs> นะครับ โอเคเอาไปฟาร์มต่อโอเคมาอีกตัวครับน้อง shiny golden มาสักตัวได้ไหมยังไม่ได้เลย golden <laughs> ได้แต่ rainbow อู้ได้ตัวใหญ่ นี่บิ๊กเบิ้มมากโอเคขอบคุณมากเลยตัวใหญ่ใช้ได้นะแต่ว่าหาเหมือนเดิมนะครับหาเหมือนเดิมโอเคมาอีกตัวครับ let's go อีกตัวมา rainbow มาเถอะฟาร์มนานเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ขนาดโกงเลเวลขนาดนี้แล้วนะครับโอ้โหนี่ถ้าฟาร์มเองเนี่ยจะนานขนาดไหนผมคิดภาพไม่ออกเลยนะวินดี้ครับรอบนี้โอ้สุดยอดเลยยากมากโอเคอีก2ตัวนะครับเดี๋ยวอีกสัก2ตัวนี้ผมเบรกไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไปเจอสูตรใหม่มาแต่ว่าต้องหาของแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ของหายากมากๆเรียกได้ว่ามีเงินไม่พอนะครับต้องมีดวงด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันมาอีกสัก2ตัวดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ2ตัวนี้ Mega แล้วก็ Frozen ครับเวล50แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาเจ้า T-Rex นะครับติด rainbow ด้วยนะครับโอ้โหหมดไป1,000กว่า Robux นะก็ถือว่าหมดไม่เยอะนะทุกคนเรียกได้ว่าฟาร์มเลเวลก็โหดแล้วนะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าจะยังไม่พอนะครับ <laughs> นะครับกับการที่จะหาแบบ rainbow ทั้งสนาม rainbow ทั้งสวนอะไรเงี้ยมันยากเกินไปนะต้องมี bug ที่โหดกว่านี้ซึ่งผมก็ไปเจอมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าต้องหาของเยอะเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าสมมติทำได้ก็ดีใจแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับได้มาเพิ่มอีก2ตัวเป็น rainbow เลยนะ <laughs> เดี๋ยวนอกรอบก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเต็มทั้งสวนเลยโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับฟาร์มเลเวลต่อไปเจ้าคาปิบาร่าสนุกดีครับ